มาครับผม สวัสดีครับมื้อนี้มัทก้า channel คือเก่าครับผม กับข้าวยามเที่ยงเนาะกับก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เลยครับผม เป็นเส้นหมี่เนาะ มาครับผม จัดไปครับ กับเมนูยามเที่ยงครับผมก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ครับผม เป็นเมนูง่ายๆเนาะ มา ขออนุญาตคนก่อนครับผมปรุงมาแล้วเรียบร้อย เส้นหมี่นะครับผมโอ้โหเบิ่งเส้นครับโอ้โหผักแบบล้นๆนะครับ มาครับแซ่บๆนำกันมื้อนี้โอ้โหโคตรว้าวเลยครับผมคิดฮอดลูกอีสานเลยแบบนี้คอนเซปต์จากลูกพี่โน่ครับผม ว้าวพริกแบบแดงๆครับผม เห็นลูกอีสานกินแล้วอยากครับ ก็เลยเอามาจัดจักหน่อยครับโอ้โหยามเที่ยงครับผม จัดไปโอ้แดงๆเลยครับผม มาครับ นี่ครับผม ที่เด็ดขาดบ่ได้เลยลุยเลยครับโอ้แคบหมูโอ้โหก๋วยเตี๋ยวแคบหมูตัวนี้ จัดไปครับ เดี๋ยวมาลองแคบหมูกันก่อนนี่ครับง่ายๆเลยยามเที่ยงเนาะจัดไปในการครับโคตรดีเลยนะครับผมโอ้โหเสร็จบ่ได้กินโดนแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเห็นลูกอีสานกินเนาะก็เลยเอามาจัดเบิ่งโอ้พริกสุดยอดเลยนี่เด็ดมากครับ เป็นเมนูง่ายๆครับผม อิ่มท้องได้กันครับ เมนูนี้ยามเที่ยงชามใหญ่เลยแคบหมูล้นๆครับผม แซ่บอี เบิ่งเส้นครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งเส้น โอ้โหเส้นหมี่แหม ส่วนตัวแบบ มักเส้นหมี่อยู่แล้วครับ สุดยอด เบิ่งครับ ผักแบบเต็มสะเด้งอะ จัดไป เส้นครับ โคตรเยอะ ตั้งแต่ยังมีอีกเลยครับ วันนี้รถไถ ไปไถนาให้เพิ่นครับรถไถแบบ ล้อขาด <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้ก็เลยเอารถเข้าอู่ครับ มีเวลาว่างจัดไป ลองแคบหมู กรอบๆเลย แคบหมูกับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันมากเลย เส้นไหม โคตรดี มีลูกชิ้นพร้อมด้วยนี่ จานลูกชิ้นครับ จัดไป ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจริง นะครับ เนื้อเปื่อย โอ้โห แซ่บคือกัน เป็นเมนูง่ายๆครับแต่ว่าก็ อิ่มท้องแล้วก็แซ่บพร้อม ราคาก็ย่อมเยาครับผม เยิ้มๆ โอ้โหเส้นไหม แคบหมูแบบเด็ดมาก แคบหมูกับก๋วยเตี๋ยว เข้ากัน เนี่ย ฟังเสียงเหรอครับ ละมุนลิ้นเลย เนื้อไหม โอ้โห โคตรดี ที่เด็ดมาก แซ่บ แคบหมูกับก๋วยเตี๋ยวนี่เข้ากันดี โคตรเด็ดเลย สุดยอดเลยครับของเหลือ โอ้ ได้อย่างครับอยู่เลย โอ้ เที่ยงนี้ครับ โคตรดี ลองไปหากินเบิ่งครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือนายเม่นเนาะ อำเภอวังสามหมอครับผม จัดมาแบบเมนูง่ายๆครับ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูใดเนาะ ก็เลยเข้าเมืองไปเบิ่งนี่ หาเมนูง่ายๆครับ อ๋อ ทีเด็ด อย่าลืมกดไลค์และซับสไครบ์นำนะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมครับผม คลิปนี้ก็ได้การแล้วครับผม พอดีอิ่มเลยคลิปหนึ่ง สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม แซ่บมาก